สวัสดีค่ะ มาตำบักหุ่ง มาเที่ยวทะเลภาคใต้ ที่ต้มขนมจีน
Ils font des bruits de
มาเที่ยวก็เอาปลาร้าเอาเครื่องมาตำบักหุ่งนำหมดทุกอย่างเลย ก็มาอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งเนาะก็สิตำบักหุ่ง ต้มขนมจีน มาขูดบักหุ่งกัน
Là, il y a tout le monde.
Oui.
Tout le monde est tout le temps toute seule.
สับแครอทใส่ผสมน้ำนิดนึงเนาะแล้วให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศบ้านอาทิตย์หนึ่ง ก็จะเป็นบังกะโลแบบนี้ล่ะนะฮักนะฮัก สองห้องนอน ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ อันนั้นรถของเขา เป็นหมู่บ้านแบบบักใหญ่เลยได้บังกะโลแบบ หลายแห้งกว้างขวางแห้ง ทะเลติดติดชายติดไทยติดอันชายหาดเนาะติดทะเลเนาะ นั่นล่ะ ใส่กระเทียมใส่บักพริกเข้าไปแล้วตำเลยค่ะทีนี้ โอ้โอ้โอ้ มาปรุงกันเลย เชื่อเรียกที่กลิ่นปลาร้าไอ้ใหม่บ่รู้ว่าสิแซ่บหรือเปล่า
De quoi, euh, l'assortiment là? Euh, oui.
ชูรส เคี้ยเพี้ยไงมันเคี้ยแค่หน่อยไปได้มาเนาะ บ่ได้เก็บมา เก็บแต่บักหงากมาใหญ่มา ไปเป็นหน่วยแล้วไป เอาแล้ว ตำเลยค่ะ ให้เบิ่งข้างใน ต้มขนมจีนของเราก็สุกแล้ว ก็ส้มตำ ลืมซ่อน
Tu veux faire euh, une dégustation?
Quoi?
Moi?
Quoi? Quoi?
Mais après,
À Carrefour.
Elles font un mètre vingt, je suis même pas dedans. Un une en bois ou en métal.
พอแล้วล่ะสิแซ่บแล้วล่ะ กล้องข้าวเหนียวโคกสาก เดี๋ยวมาเที่ยวทะเลนะ <laughs> สีสันจะแซ่บบ่คะ กระเป๋าผักมาด้วยกัน โอ้ยเก็บโหระพามาจากสวนงามๆสดๆเอาใส่ตู้เย็น สามีให้ตู้เย็นเย็นโพดแข็งหมด อันนี้อันนี้ผักหอมป้อมผักอีตู่เอามาจากสวนคือกัน นี่ ผักของเฮา แต่หอมป้อมอีตู่บ่เย็นเพราะว่ามันอั่นบ่แข็งเพราะว่ามันบ่ได้ติดกับผนังตู้เย็นเนาะ แต่โหระพานี่แหล้วถุงบักใหญ่ ซ้ำซ้ำซื้อโหระพาช่องแข็ง โอ้ยผัวขาเอ้ยเฮ็ดอิหยังเนาะนี่ มึงเนี่ย โหระพาเก็บมาสดๆสวยๆถุงบักใหญ่ เป็นโหระพาใส่ช่องแข็งเซย มาเด้อจ้ามากินกันแซ่บๆ อืม แซ่บนัวดีเป็นห่าน ใส่มากินรสเนาะกินผู้เดียวเลย ลูกสามีบ่กินน้ำเลยแบบ
Si je te dis une
ก็มีทอดปีกไก่นำ
Si c'était, admettons, tu veux pas manger.
มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน ทุกคนวันนี้มาเที่ยวทะเลนะคะภาคใต้ของฝรั่งเศสโนเวนอะไรวะชื่ออะไรวะแถวมาร์เซย์ มาถึงก็ มาหอดกันยังมาแรงค่ะกินข้าวร้านอาหารเราก็เลยลงมาทะเลเนาะเพราะว่าเพราะว่าที่นอนที่เพราะว่าที่นอนนั่น หมองเซามันติดกับชายหาดไงก็เลยลงมาได้ ทะเลสวยน้ำใสนะคะ อุ้ยมักเด้มักเด้ มือใส่บิกินี่มาลงน้ำกันเนาะค่ะเนาะ วันน่ะลูกไส้ลูกไส้มักหลาย ลูกชายมากับลูกชายมักเด้อค่ะมักยามมื้อแลงอากาศมันก็ดีเนาะอัน อากาศมันดีแบบว่าอั่นมันบ่ร้อนมันมีแดดแล้วเนาะมันบ่แดดแล้วเนาะช่วงนี้มันก็สิสองทุ่มแล้วเด้ ตอนนี้คือจะสิสองทุ่มแล้วเนาะมันก็เลย ดีดีพุ่นน่ะเด็กน้อยเล่นน้ำโอ้ย มองดูมองดูพอมันนี่มักกว่าหมู่เด้อเดี๋ยวพอมันก็สิเปียกเด้อพุ่นน่ะ คักกว่าลูกเด้อคุณสาเด้ออิหยังก็เด้ย เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะตามูยี่อะ อุ้ย เพราะว่ามันค่ำแล้วแล้วมีคนเนาะนี่แหละดีดีดีมื้อเสือรถตู้มาจอดนี่เลยเด้อ พอนอนอยู่นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็สิไปล่องเรืออีกสองมื้อกลับบ้านค่ะ ก็มาเที่ยวสิบมื้อเนาะหยุดงาน หยุดงานสองอาทิตย์ก็ออกมาเที่ยวสองมื้อ เปิดหูเปิดตานะคะ ไอ้คนสา คนสาสุดหล่อ อิหยังก็มาให้เมียถือนี่ล่ะว่ามันเมียเป็นอิหยังบุกระเป๋าเมียนี่จะว่า ผัวผู้ใดเป็นคือบอกระเป๋าเมียนี่จะว่าสิ สายหิวเด้อ เมียถือของจะว่า จะว่าแขนศอกสิริ ไปลงน้ำ คักหลาย ติมทีเชิ้ตบลอง ว่าดงโลมามี ว่าดงโล <laughs> เพิ่นบักหลาน พูดน่ะก็มองก็มองพักแค่นั้นมองพักก็เป็นบังกะโลก็ดีดีบังกะโลดีสวยงามสมราคามันนั่นแหละ ปีที่แล้วมาเนี่ยโอ้ยบ่ภูมิใจเลยบังกะโลก็บ่มีแอร์บ่สวยงามหาดก็บ่ได้สวยปานนี้ ช่วงนี้ ตอนนี้เฮามาเฮาจ่ายแพงนิดนึงกับบังหาดก็สวยบังกะโลก็สวยน่าอยู่อะเนาะ ก็สมราคามัน เดี๋ยวก็สิ ถ่ายติดตาม ให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ชีวิตมาดามมาเที่ยวช่วงปิดเทอมสองอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดงาน ก็ให้มันคุ้มๆไปเลยเนาะอุ้ยน้ำน้ำน้ำก็บ่น้ำก็บ่หนาวเด้ทะเลบ่หนาว ทะเลอุ่นๆมันแรงแล้วเนาะ ปกติมาดามสิเป็นคนย้านน้ำเด้ อาทิตย์หน้าสิไปนอนในเรือ สามีเซอร์ไพรส์เด็กลูกๆ ไปเช่าเรือเขานอนอยู่สองคืน กลางทะเลพู้นน่ะ พี่เว่เลยเด้เรียมีสี่คนมีแต่ครอบครัวมีแต่ครอบครัวอั่น มีแต่ครอบครัวของนำบ่มีครอบครัวของเยอรมันเนาะ นั่นแหละ Demain, demain, là, le, le trop tard, là, il fait, il a un petit peu fait frais, là. ลูกสาว นะลูกชายตอนนี้ก็คือเปียกหมดแล้วล่ะค่ะ เปียกหมดแล้ว น้องติ้มนั่งก็มักทะเลตอนน้อยๆเท่าไหร่เนาะแต่น้อยๆนั่งก็มักมักทะเลเนาะน้องติ้มเนาะ แต่แต่ละนางเป็นคนที่บ่มักทะเลนางบ่มักขี้ดินทราย นางบ่มักเหยียบดิน สาวสวยน่ะ แต่ว่าตอนนี้นางก็ใหญ่มาแล้วนางสิเป็นจั่งใดแต่รู้สึกว่านางสิมักอยู่เด้อ ตอนนี้ก็คือเปียกแล้วล่ะ เปียกหมดแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ก็คือสิสามทุ่มแล้วก็คือสิเปียกหมดแล้วล่ะตอนนี้ ออกจากลาบน้ำก็มาเที่ยวทะเลเนาะ เบิ่งดูย่ากับหลาน คือบ่มาบ่เว้าหยังกันบ่เบิ่ง น้องติ้มลูกสาวลูกชายพ่อตอนนี้พ่อก็คือเปียกหมดแล้ว กับปูนี่มักหลาย พ่อมันก็คือสิไปลอยน้ำ